เปิดคลิปด้วยการตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบสองนาที เราอยู่กันที่สุวรรณภูมิที่ก็คือเป็นเรากำลังรอพี่ๆตักอาหารกันอยู่ แล้วก็เฝ้ากระเป๋านั่นเองไว้พี่ๆเขาตักอาหารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปตักกันบ้าง ของน่ากินเต็มเลย เดี๋ยวเราจะ boarding ตอนประมาณสี่ทุ่มนะคะทุกคน ตอนนี้ก็รออีกประมาณก็ประมาณสามชั่วโมง เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนิดหน่อยว่าในเลาส์ของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไปดูกัน นี่ผัดถั่วลันเตา อันนี้อะไรไก่อบซอสเม็กซิกัน ตรงนี้ก็จะเป็น station เล็กๆ มีแบบเบเกอรี่ต่างๆ นานาตรงอันนี้อะไรน่ากินจังเค้ก white chocolate เค้กช็อกโกแลต fudge อันนี้ของแบบของหวานหมดเลย ก็ไอติม เครื่องดื่มต่างๆ นานา มันเป็นโซนอาหารฮาลาลนี่ ตรงนี้ตุ้ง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 ของการมาเลาส์คืออะไรคะคุณอิทธิพล
แชมเปญและไวน์และวิสกี้
แอลกอฮอล์ทุกชนิด
ไอเทน
เด็กๆหนูๆ ไม่ควรทำตาม ของนิ้มได้มาสองจาน ของพี่เปาเป็นอู้ข้าวผัดเหรอข้าวผัดไข่โคตรไทยอ่ะ แล้วก็แชมเปญแก้วหนึ่ง เมนูคนรักแป้ง อันนี้โคตรดี ชีสกับ Parma ham คือตักเกี๊ยวน้ำมาเพิ่ม แล้วก็อันนี้สุดท้ายกินแต่ชีสคุ้มเลยทีนี้ ชีสอะกินคุ้มเลย Business ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาแถมอะไรบ้าง ที่นั่ง Business อย่างแรกเลยที่มาถึงเจอก่อนเลยคือลูกชุบ นี่ลูกชุบแบบนี้ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ของชิ้นต่อไปคือช็อกโกแลต นี่เป็นกล่องอย่างนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นน้ำอัญชันนะคะ อันนี้น้ำอะไรอะมะขามอะไรนะ
มะขามส้ม
อร่อยปะจริง อัญชันไม่หวานกำลังดี หอมมะนาว แล้วก็มีเท้าเปียก แล้วก็มีอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเอากลับได้ แล้วก็มีหมอนไว้นอนไว้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นผ้าห่มสำหรับคนขี้หนาวนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวมาดูที่นั่งกันว่าแบบมีอะไรบ้าง ก็คือเป็นที่นั่งประมาณนี้ นี่ที่นั่งนะฮะ ที่นั่งเป็นแบบนี้ ก็คือมีที่วางเท้าตรงนี้นะคะปึ๊บ แล้วก็นี่เป็นที่ปรับระดับต่างๆ อันนี้เป็นไฟที่ปรับระดับเตียงนอน เลื่อนเข้าเลื่อนออก เออ อันนี้ก็จะเป็นถาดอาหารนะคะทุกคน Take a selfie เดี๋ยวมาชิมลูกชุบดีกว่า ทุเรียน ช็อกโกแลตอ่านว่าอะไร ใช่นะ ถุงเท้า ไปเร็วมากเลย มื้อแรกนะคะบนเครื่องบิน น่าจะเป็นทาโกะวาซาบินะอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งนะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ไอศครีมนะคะ น่ารักมาก อันนี้คืออะไร ช้อนส้อมเหรอ อุ้ยมีแชมเปญด้วยเหรอ โคตรเท่อะ ตื่นแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ มื้อเช้าก่อนลงเครื่องสองชั่วโมง เป็นปลาก็ซุปมิโซะ อันนั้นคืออะไรไม่รู้ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ ก็มีอันนี้เป็นเซตอะไรไม่รู้เหมือนกัน ถึงญี่ปุ่นละ
คอนนิจิวะอาริกาโตอะไรกัน
จะพูดคำว่าอะไร
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูตุ๋นรสน้ำ
โชว์หน่อย มีด้วย
บูตาฮินิกุ
โอ้ดูแบบ สงสารคนญี่ปุ่นที่รับออเดอร์
โนบัตระ
ถึงแล้วค่ะ ญี่ปุ่น หกองศาหนาวมาก ไม่มีแจ็คเก็ตด้วย ต้องรอไปเอากระเป๋า หนาวก็ตอนไปอังกฤษอีก
次は大佐倉、大佐倉です。お出口は左側です。
อยู่นู่นกันหมดเลย <laughs> ต้องเดินไปที่พักอีกหกกิโลนะคะทุกคน เอ้ยหกนาทีนะคะไปเด็กๆวิ่งวิ่งน่ารักสุดๆตามเด็กของแท้ <laughs> คือแบบน่ารักมาก เป็นเมืองที่น่ารักจริงๆ มือแข็งหมดแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อ พักแล้ว เย้
เขาสอนแม่ใช้ชักโครกเลย ปุ่มเยอะมาก
มีห้องเยอะมาก ห้องหนึ่งห้อง ไปส่องห้องกันดีกว่า
ไปขึ้นไปดูอ๋อนี่นี่ของเล่น
โอ้
อันนี้รองเท้าเขาใช่ไหม
เด็ก
ใช่ รองเท้าใส่ในบ้าน
โอ้ โห
โอ้โห โอ้โห
มิกกี้เมาส์ด้วย
โอ้โห
มีของเล่น
สบายแล้ว
นี่
เป้า เป้า ของเล่น
อืมอืมอืม
อือ
อืม
อืม
ชอบตรงที่ซักผ้าดะมีน้ำยาซักผ้าให้นี่แหละ
เอาละ เออ
เพราะว่าจะน่าจะต้องซักกับของแชมอ่ะ
อันนี้ห้องครัว
ดูดีเลยนะ
อันนี้อะไร โอ้ นี่เก็บเครื่องทำความสะอาด โต๊ะกินข้าว
ไหนไปดูชั้นสามเหมือนแค่มาถึงกันเล่นเพลิน แชมเพลินได้ไงไม่
อันนี้ห้องน้ำ อีกห้องหนึ่ง
เรียก
เรียกแบบเสียงแบบต้องมาให้ได้ด้วยนะ
ป้า มันมีดูดิ หรือห้องนี้ควรเป็นของเราวะ มันเล็กแต่มันแต่เตียงมันกว้างอ่ะ
โอ้ มีระเบียงด้วย
อืมเราเอาไปดูอะไร
สวยมาก อันนี้อะไร
เฮ้ยห้องนี้ก็โอเคนะ
อันนี้ตู้เสื้อผ้า อันนี้อะไรไม่รู้
เสื้อผ้าผมมาเหนื่อย เหนื่อย
ค่าจ้างมาค่าจ้างผลกระเป๋ากระเป๋าละยี่สิบ
นี่
ลองลอง
ตู้เสื้อผ้า
เดิน
จ๋า ไปไปเอากระเป๋ามาเก็บก่อนไหม จะได้แบบ ทำอะไรให้เสร็จ
นี่มีมุมนวดด้วย
เธอตื่นเต้นกับมุงลวดเนี่ยนะ
ดูดิ วิวแบบ
ทำไมมันจอมันฟ้าฟ้า พร้อมแล้ว ถึงแล้วครับ มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงยังไม่ได้กินอะไรเลย
ตลาดปลาบ่ายโมง
ก็อยากกินแล้วก็ซื้อเลยละ
เออ คนอื่นเขาทำตลาดปลาตอนเช้า เราทำตอนโมงบ่ายโมง ไปซ้ำคนอื่น
ปักปิดจีพีแล้วนะทีนี้ อยากเลี้ยวไหน
เดินเลยเดินเลย
ซ้ายขวาเลือกเลย
แซลมอนอูนิ
ฝั่งนู้นทุกคนเยอะกว่า
โอโทโร่ตลาดปลาอุ้ยจาน
ไปเดินของตัวเองได้เลยปะล่ะ
ซื้อฝากมามีเหรอจาน
เผื่อว่าทุกคนจะอยากกินอะไรที่แบบของตัวเองอยากกินหรือ
จานเจิน
อ่าแล้วจะเจอกันไหม
oyster
ก็เดี๋ยวนะ
พันเยนเหรอสองร้อยยี่สิบ นี่นะคะอูนิ
เริ่ม
scallop
โอ้โหไหนดูหน่อยโอ้โห
หอมมากหอมแบบหอมมากอ่ะ
ดูเนื้อดิ อือหือโอ้โหเต็มปากเต็มคำ อือหือ
อืม
อือหือ เป็นไง
อืมดีมาก
จริงดิ
อืม อืม เออลองมั่ง
เมื่อไหร่จะพ้นเจ็ดวัน กลับบ้านไหม
อือหือ
อือหือมันเป็นโคตรดี
อูนิดีมาก ใช่
มันอย่างเดียวเขาดี
ใช่
แม่ไปไหน
เต็มคำเลยนะ
เต็มคำเลย
อ้าวแม่
เอาไปเลยอื
อื
ม
ม อืม
โคตรดีอ่ะ
อืมเพราะว่าอืมก็เป็นคำสุดท้ายแล้ว
เธอกินได้ไหม scallop ไหม
น่ะ
เราจะกินแค่อูนิ
อืม
อูนิดีอ่ะ
อืม
ความแบบกลิ่นทะเลอ่ะ คือรสสดชื่นมาก เนี่ยทำอะไรถ้าไม่กินหรอ
อืมเอาเลย อืม อืม
แคมมา
ไป ฝากเขาทิ้งได้เลย
บ่อนนะ นิ้มจัดมามิม
ดาเบียเป็นไง
ดี
ครับเบียร์หวานจัด
สดชื่น ลองชิมหน่อยนะฮะ
นี่เขากินนี่กันนี่เป็นติเป็นเล็กกินอะไรเบียร์
ทีแรกแต่ตอนมา
อื
ไม่รู้
ม
คำแรกอะตอนมา
สดชื่น
แปดร้อย
แต่ก็ไม่รู้
อันนี้คือ scallop อ๋อมันชิ้นเดียวกันเหรอ
ใช่จัดไปเลย
ของแม่ต้องฮ่องกงเลยครับ
คนละครึ่งเอา
นี่นะฮะ scallop สดๆนี่มันอร่อยปะ
ชื่นใจ
ไม่ชิม
อะไรอะไรอะไรพอเกิดเท่าไหร่
อืม หวาน อ้าวนี่โฮตาเตะเหรอ
ใช่
หนูเรียกสแกนหรอ
นั่นแหละมันก็คือสแกนหรอก
อ๋อโอเค
สแกลลอปคือชื่อภาษาอังกฤษโฮตาเตะเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น
ภาษาไทยชื่ออะไรนะพี่
ไปเชียว
หอยเชลล์
อาเชล
อ๋อโอเค
อาเชลญี่ปุ่น
อร่อยปะเอาอร่อยปะ
อืมหวาน
โคตรอร่อยอ่ะ
มาเลยค่ะ
นะกุ้งแม่น้ำบ้านเรามาแล้ว
จุ้งมันจุ้งแบบเน้นๆให้น้องแชมป์คนสวย
กุ้ง
ใช่ไหมนี่ของแม่คนเดียว
ถ่าย
ขอถ่ายของพี่พลอยก่อนเลยน่ากินสุด อูนิ อูนิไข่ปลาแซลมอน อันนี้อะไรไม่รู้ทูน่ามั้ง
ยังไม่ได้อะไรเลยนะ แป๊บนึงในกุ้งเขาให้ข้าวเยอะอะ
ก็ดีนะ
มันดีมาหาแม่ดีไหม มาหาแม่ไหม แซมน้ำแซม
A few moments later.
นี้เราอยู่กันแถวที่ย่านกินซ่านะคะทุกคน
มันเป็นแหล่ง มันเป็นแหล่งแบบคนมาช้อปปิ้งทำงาน
นิ้มไป ช็อป จี ยู มาที่แบบสาขากินซ่าที่มันเป็นตึกแบบ จี ยู ของมันโดยเฉพาะเลย ก็คือ Uniqlo แหละ ราคาก็หกร้อยเจ็ดร้อยพันสองพันประมาณนั้น ตอนนี้ก็มาตรงแถวห้างนิชิกินซ่า เดี๋ยวจะไปเดินซาริโอต่อกำลังนวดให้คุณเปาอยู่นะคะ
หลับหลับแล้ว เรื่องนี้
ปวดหลังมาก ตอนนี้อัปเดตก้าวเดินก่อนก้าวเดินคือประมาณแปดพันกว่าก้าวแล้ว ตาย ปกติทั้งวันเดินอยู่ประมาณแบบไม่เกิน ไม่เกินสองพันเก้า <laughs> วันแรกมาถึงก็คือแปดพันเลย และน่าจะมากกว่านั้นด้วย คือตอนนี้กำลังหาร้านคาเฟ่อยู่ เพราะว่าอยากหาที่นั่งนะคะ เข้าใจว่าญี่ปุ่นน่าจะต้องมีคาเฟ่แบบน่ารักน่ารักหรือเปล่า สรุปไม่มีเลย มันอยู่ตรงไหนของญี่ปุ่นหายากมากสลับจริงเหรอ
นี้แบบ
<laughs> หลับจริงอะ
เดินจน เดินจนหลับตามันเริ่มออกอ่ะ
เออลืมบอกหรืออัปเดตว่าได้เสื้อมาจากกินซ่าแค่ตัวเดียวนะคะ ประมาณหกร้อยกว่าบาทหรือประมาณสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเยนใช่หรือเปล่าหรือพันเก้าร้อยเก้าสิบเยนนั่นแหละไปเดี๋ยวไปเดินซาริโอต่อทุกคน
A few moments later.
ตอนดึกค่ะทุกคนตื่นเสร็จปุ๊บสลบ
อืม
พอตื่นเสร็จปุ๊บก็ไปรอสั่นกัน นี่วันนี้ไปแบบ
สังเกต เกียงญี่ปุ่น
มีแต่แอลกอฮอล์นะคะนิ่มได้อันนี้มา น้องเป็นเหมือนแบบยาคูใส่โซดาอะไรเงี้ยน้ำเปล่ากลิ่นแรงอยู่นะสดชื่น แล้วก็มื้อดึกของเราก็เป็นราเมงนะคะ เพราะว่าร้านค้าปิดหมดแล้วปิดไม่ทัน อันนี้เราน่าจะแคลฟิตแลคโตหรือเปล่า รสชาติคล้ายๆกัน เดี๋ยวพาไปดูว่าได้อะไรกันมาบ้างนะคะ ไปรอสั่นมาห้าพันเยนทั้งหมด อันนี้นี้ แล้วก็อันนี้นะคะเหมือนชีสแท่ง อันนี้ทุกคนน่าจะหลายๆคนน่าจะเคยกิน อันนี้ของคุณแฟนนะคะ ที่เราสั่งที่ประเทศไทยมีอร่อยมาก แป้งนุ่มสุดๆ แล้วก็มีเก็บไว้ในตู้เย็นเยอะอยู่นะ นี่ อันนี้ก็ดังนะคะทุกคน ไม่รู้คืออะไร รู้แค่ว่าดังแบบคนไทยแบบรีวิวเยอะ แล้วก็พวกแบบเบียร์ต่างๆ แล้วก็นมสองกล่อง กล่องใหญ่อันนึง แล้วก็นมสตรอเบอรี่อันนึง น่ากินมาก มีอะไรอีกอะอ๋อมีอันนี้ด้วย นี่ที่ดังๆ แต่ว่าไม่น่าใช่ตัวนี้มั้งที่ดังๆ เหมือนไปเห็นในรูปคือเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน แต่คล้ายๆกันมันคือครีมชีส wrap with uncooked ham แล้วก็อันนี้มื้อเช้านะคะ ไว้กินกับนมพรุ่งนี้ แต่วันนี้จะกินมาม่ากับนมสตรอเบอรี่ เขาไม่ได้ให้หลอดมาด้วย เราต้องหยิบหลอดเองหรือเปล่าไม่รู้อ่าแล้วก็มันมีห้างใกล้ๆบ้านนะทุกคนไปซื้อที่มัตสึคิโยะมา ได้คิทแคทมาสามรสอันนี้แฟนซื้อมาหมดเลยนะคะ รสชาเขียวรสธรรมดา แล้วก็เป็นรสดาร์กช็อกโกแลต ชาเขียวอร่อยดี ครบแล้วที่ไปซื้อมา ปัญหาในตอนนี้คือการต้มน้ำซึ่งไม่รู้ว่าน้ำก๊อกกินได้หรือเปล่าคือมันมีให้กดใช่ไหม
ได้
สีฟ้าคือกินได้ใช่ไหม แล้วกดตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำปกตินั่นนะคะทุกคน
รสชาติแบบเหล้า
หรอ โอ้โหกลิ่นแบบแรงมากอะแอลเก้าเปอร์เซ็นต์อะกระป๋องเดียวอ้ายว้าตู้เย็นมีเครื่องทำน้ำแข็งด้วย ดูสิ เดี๋ยวมาลองแกะอันนี้ชิมกันดีกว่า ไม่ได้ไปถ่ายซานริโอให้ทุกคนดูเลย เพราะว่าตอนนั้นเมื่อยมาก อันนี้เดี๋ยวมาลองชิมกัน อะไรที่เป็นชีสหยิบหมดเลยในลอสันอะอันนี้ชื่อว่าชีสโอกากินี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคน หน้าตาคุ้นเคย หลายคนน่าจะเคยได้รับเป็นของฝาก หรือในจำได้ว่าเซ็นทรัลอะไรเงี้ยก็มีตาม บี ทู เอส อืม อืมชีสเจ้มๆมากเดี๋ยวซื้อฝากตัวขนมปังอ่ะ เหมือนแบบพวกไอ้ขนมพันสาหร่ายอ่ะ ของญี่ปุ่น นี่ลองชิม เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปใส่ราเมงกันนะทุกคน ชีสแซนด์วิช อุ้มน้องไปใส่มาบ้างแล้วนี่จะกินยังไงอ่ะ ไม่มีหลอดให้ฉีกตรงนี้ได้หรออุ้ยฉีกได้จริงด้วยอืมอันนี้ขนมกรุบกรอบ อยากได้ feel เลมานั่งกิน
ลองช้อน
โอเคไม่ได้เผ็ดมาก เดี๋ยวมากินมาม่ากัน ที่เลือกรสนี้มาเพราะว่าหน้าตามันคุ้นเคยที่สุดแล้ว ไม่อยากไปสุ่มแล้วเลย
พอกินง่ายอ่ะ
อุ้ยร้อนอ่ะ อุ้ยหอมนะเนี่ย อืม อยู่ไม่ขึ้น อืม อืม อร่อยนะเนี่ย อืม อร่อย กลับไปที่ไทยน่าจะแบบ
อืม
น่าจะลองรสนี้นี่แล้วเราก็จะใส่ชีสลงไป อย่างนี้ ปิ้วสี่ชิ้นแล้วก็คนหน่อย ให้มันแบบมันจะละลายไหมนะนี่กินพร้อมชีสทุกคน อืม
อร่อยนะ
อืม อืม ขอตัวไปกินก่อน บ๊ายบาย
A few moments later.
โอเค กินมาม่าหมดแล้วทุกคน ต่อไปของที่จะลองคืออันนี้นะคะ ชิวน้องคือครีมชีสกับ uncooked ham โชว์ไม่ได้
ไม่สด
นี่นะฮะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ขอพูดในฐานะคนกินชีส คนชอบกินชีสมาก เค็ม มันเค็มที่ชีสหรือมันเค็มที่แฮม ชิมแยกได้ปะ อยากรู้ว่าไอ้ที่ทำไม่อร่อยอะคือแฮมหรือชีส ครีมชีสมันจะเปรี้ยวๆเค็มไม่ ไม่นัวส่วนแฮมอ่ะเค็มไม่อร่อยไม่ค่ะเปากินแล้วนะฮะ
ปกติไม่ค่อยชอบกินชีสแต่ว่านิมพาเข้าวงการแล้วค่อยๆเริ่มกินได้แต่ไม่ถึงกับชอบแต่ก็
อืม อืม อืม
กินอยู่บ่อยๆแล้วกันในฐานะคนที่ไม่กินไม่ค่อยกิน
อืม ซ้ำหรือไม่ซ้ำ
มันคือแต่เนี่ยชอบ Parma ham อยู่แล้ว
อืม
ก็คือซ้ำได้เพราะ
อืม
ถ้าใครชอบมา Parma ham จะรู้ว่า Parma ham มันเค็มเค็มนัวๆ
อืม
กินหมูหมักคือแบบไม่ใช่หมูหมัก หมูที่แบบหมูรส Parma ham ที่กินกับพิซซ่ามันอร่อยแล้วบวกด้วยชีสชีสเนี่ย
เป็นครีมชีส
แตกต่างจากชีสแบบพวกชีสแบบต้องบอกว่าชีสทั่วไปตามท้องตลาดอะชีสนี้มันคือแบบละมุนนัวนุ่ม
ซ้ำเหรอ
อ่ะอร่อยทำได้
สรุปพี่เปาซ้ำนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ซ้ำ
ผมมาฟ้าชีส
เมามาก เมาแล้วฮะ เธอทำไมทำไมยืนงั้นน่ะ อันไหนอร่อย อันนี้ปะ
วันนี้มะนาวกินคู่กับเนี่ยครับซันตอรี่แต่ว่าถ้ารสชาติเดิมๆมันก็คือเหล้าผสมโซดา
เลนเปียละ
อ่า เออ
<laughs>
มันคือ highball อะ highball คือเหล้าผสมโซดาแต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะเรียก
เหรอ
highball ใช่ปกติมันจะมีรสที่ผสมโซอ่า
เอาเป็นว่าอันนี้อร่อย เอาไปกินผสมอันนั้นอะอร่อยมาก ใช่ไหม กินแบบกินง่าย
ใช่
ตอนแรกอะตอนที่นิมชิมอะอันนี้คือไม่อร่อยเลย
ใช่
แต่พออันนี้ไปผสมอะอร่อย
ใช่อร่อยหมดอันนี้เมื่อเมื่อกี้ก็ใช้อันนี้ผสมเนี่ย
อร่อยเหมือนกันใช่ปะแล้วอันนี้อะไรบ้างเนี่ยในแก้วเนี่ย
ใช่ อันนี้มีอันนี้กับมะนาว
อันนะขอชิมหน่อย
ใช่
อ่าไหนชิมให้ดูหน่อย
อืม
อืมแซ่บมากินกินบ้าง
อืม
อืมก็กลิ่นมันชัดมากเลยนะแต่อันน่ะช่วยได้เยอะจริงๆ
อืม
แล้วอันเนี้ยอันนี้เธอกินไปไง
อันนี้รสเชอร์รี่
ลิ้นจี่ปะ
ไอ้ลิ้นจี่หอมหอมหอมลิ้นจี่เป็นคล้ายๆแบบน้ำคาพิเล็กโตะแล้วก็มี
หอมลิ้นจี่ใช่ไหม อ่ะเมื่อกี้ก็ขับผิด
กลิ่นลิ้นจี่
โอ้กลิ่นลิ้นจี่มีมีนี่ป่ะมีวุ้นๆป่ะไม่มีหรอไม่ค่อยมีกลิ่นลิ้นจี่อ่ะเอาจืดๆหน่อย
ใช่ จืดๆน้ำตาลหน่อย
เออจืดๆแต่ว่ากลิ่นลิ้นจี่อะชัดมาก นึกว่าจะแบบลิ้นจี่กว่านี้
อืม
เดี๋ยววันนี้มา recap ทุกคนว่า day หนึ่งเนี่ยนิมได้อะไรมาบ้างนะคะ วันนี้นิมไปตลาดปลามาเสร็จใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิม recap ทั้ง day ให้เลยนะ ลงสนามบินนาริตะใช่ปะก็ตรงไปที่ที่พักเลย เออ มาถึงที่พักเสร็จปุ๊บเก็บของเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปเดินต่อที่ตลาดปลา Tsukiji นะคะ ซึ่ง Tsukiji เนี่ยก็ไปกินหลายอย่างมาก อันนึงที่อยากให้ทุกคนไปลองมากคือนิมไม่ได้ถ่ายหน้าร้านไว้แต่นี้มาถ่ายฟุตไว้ว่าแบบก็จะเจอร้านนั้นเลยมันจะเป็น feel แบบวากิวอูนิอะไรเงี้ยแต่นี้ไม่ได้กินวากิวนิมกินเป็น scallop แล้วก็ top ด้วยอูนิสองพันเยนประมาณได้ scallop ประมาณสามตัวแล้วก็อูนิ top ก็เยอะอะต่อต่อ scallop นะสองพันเยนอร่อยแบบ scallop อะก็อร่อย แต่ว่าที่ที่แบบปุ้มขึ้นมาเลยอะก็คือเป็นตัวอูนิแบบสดมากคือหอมกลิ่นทะเลมันไม่ได้แบบหอมกลิ่นทะเลแบบคาวนะ หอมกลิ่นทะเลแบบหอมกลิ่นทะเลที่ไม่ใช่ความเค็มมันคือกลิ่นทะเลอะไรเงี้ยอันนี้ดีมากอยากให้ทุกคนไปลองสองพันเยนต่อไม้ แล้วก็พอกิน scallop อูนิเสร็จใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะมากิน scallop อูนิไปแวะร้านหนึ่งก็คือตั้งแต่ตั้งแต่เลี้ยวแรกเลย มันจะเป็นซูชิเป็น bluefin tuna เนี่ยแหละ เป็นซูชิ bluefin tuna ประมาณสี่คำ ก็คือจะมีสามเลเวลที่เป็นที่เป็นซาชิมิแบบแบบซูชิอะนะ จะมีทั้งแบบ fat มาก fat กลาง fat น้อยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็น mince ก็คือเป็นแบบสับ ถ้าจะไม่ผิด อร่อยมากนิมกินไปแค่สองคำแบ่งกับแฟนเอ่อกล่องละสี่คำอะประมาณพันห้าร้อยเยน อร่อยเหมือนกันอยากไปซ้ำเหมือนกันแต่ว่าดันอิ่มแล้ว โอเค ร้านที่หนึ่งเป็น bluefin tuna ร้านที่สองเป็น scallop อุนิใช่ไหม แล้วก็ร้านที่สามอ๋อไปกินไปนั่งกินที่ร้านแหละ อันนี้แบบเฉยๆ ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าแพงด้วยแล้วก็ รสชาติธรรมดาด้วย ของนิมกินเป็นด้งที่เป็นอูนิ แล้วก็ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็เป็น mince mince ตัวทูน่าซึ่งรสชาติเฉยๆ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เออสองพันเยนด้งประมาณนั้นแต่อิ่มนะ อิ่มนะด้งประมาณนี้ มันมันมันมีแบบ small แล้วก็ medium ก็จะใหญ่ขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย แฟนกินเป็นแบบปูอะไรเงี้ย ประมาณห้าพันเยนก็ถ้วยละพันพันนิดๆอ่ะ อืม โอเค จบตลาดปลาอ๋อ ในระหว่างนั้นนี้ไปซื้อตัวสตรอเบอรี่มาด้วย เจ็ดร้อยเยน ได้มาแพ็คหนึ่งเจ็ดร้อยเยน ก็โอเค อร่อย เป็นสตรอเบอรี่ที่แบบไม่หวานมากเท่าไหร่ อร่อยอะ แล้วก็หอม หอมมาก หอมสตรอเบอรี่คือแบบเดินถือไว้ตลอดทางก่อนกลับมาที่พักอะก็คือหอม หอมสุดๆเลย พอ Tsukiji เสร็จก็คือแยกย้ายกับครอบครัวนะคะ เพราะว่าครอบครัวเดินไม่ไหวแล้วก็คือ เราก็ไปเดินกับพี่เปากันสองคน ก็คือเดินต่อไปที่ Ginza คือจริงๆอะปวดหลังตั้งแต่อยู่ที่ Tsukiji แล้ว แล้วมันก็ แต่คือมันอยากเดินต่ออะ Ginza เนี่ยก็คือไป จี ยู มา ไปได้เสื้อมาตัวนึงหกร้อยเจ็ดร้อยอะพันเยน ถ้าจะไม่ผิด เป็นเสื้ออย่างนี้ ก็ไม่ได้อันนี้มาก มันก็ feel Uniqlo อะ จี ยู มันก็ลูก Uniqlo ถามว่าถูกไหมคือมัน Uniqlo ใครชอบ Uniqlo ก็น่าจะชอบ จี ยู ซึ่งนิ้มอยู่ไทยแบบแทบจะไม่ซื้อ Uniqlo เลย ก็เลยได้มาแค่ตัวเดียวนะคะ จี ยู เสร็จใช่ปะนิ้มก็เดินต่อไปอีก ไปที่ Sanrio World มั้ง มันอยู่ในตึกไอนิชิกินซ่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ที่ขึ้นไปชั้นสองก็ได้มาแค่นี้หน่อย อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าซื้อฝากตัวเองอะมีแค่นี้ อันนี้ซื้อฝากตัวเองเพราะว่าจริงๆอันนี้มี My May อยู่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งอันนั้นอะพีมาแต่ก็ไม่ได้แพงมากประมาณสามร้อยแต่รู้ไหมราคาจริงเท่าไหร่ <laughs> ราคาจริงคือห้าร้อยห้าสิบเยนค่ะทุกคนประมาณร้อยนิดๆ อันนี้น้องที่ทำงานฝากหิ้วนะคะ นิมก็ไม่ได้คิดค่าหิ้วอะไรห้าร้อยห้าสิบเยนเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ฝากน้องสาวค่ะทุกคน น้องสาวคนเล็กนะคะห้าร้อยห้าสิบเยนเป็นคุโรมิ ก็คือได้มาสามชิ้น แล้วก็ค่าถุงอีกประมาณสองบาท เอ้ยไม่ใช่ห้าหกบาท ค่าถุงอีกหกบาท ตอนเขาถามก็งงว่าเออจะตอบเอาถุงไปทำไมวะ เพราะว่าสุดท้ายก็ไม่ไม่ได้เป็นคนเก็บถุงหรืออะไร ก็เลยคิดว่า อันนี้น่าจะเอาให้น้องที่ทำงานไปเลย เออเขามีของแถมด้วยเขาให้เราเลือกของแถมสามอย่าง ตอนแรกไม่รู้คืออะไร มันคือนิมเลือกลายนี้มา มันจะเป็นลายแมวสามอย่าง แบบหนึ่งสองสามเขาให้เราจิ้มว่าแบบเราจะเอา A A B C หรืออะไร นิมก็เลือกลายนี้มาสรุปคืออะไรก็ยังก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคน เออเขาก็แถมมาเนาะ ก็น่าจะจบละ ก็พอจบซานริโอก็คือนั่ง metro กลับก็คือ subway อะเออ นั่งนั่งรถไฟใต้ดิน รถไฟฟ้า มันก็ไม่ได้ใต้ดินมาวะเออแต่มันก็แต่มันก็ลงใต้ดิน เอาเป็นว่าเออนั่งรถไฟกลับที่พักของเราจาก Ginza กลับมาย่านเอาโตะอ่านถูกไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนเขาประกาศมันอ่านอย่างนี้นะ เออ ก็จบ แล้วก็กลับมานอนแบบตาย อ๋อ นี่ยังไม่ได้บอก ตอนมาถึงที่เอาโตะ station ใช่ป่ะ เออ มีแวะห้างที่แบบ มันเป็น feel เหมือนห้างเล็กๆอะนะ แถวที่พักได้ตัวนี้จริงๆได้มาเยอะมาก ของกินก็เยอะ แต่ว่าส่วนใหญ่พี่เปาเป็นคนซื้อ ก็คือได้ตัวนี้มาทุกคนเป็นเหมือน คือเปิดหาตอนนั้นนะเปิดหาใน Lemon Egg ว่าแบบเออเอ่อ makeup remover ที่แบบคนญี่ปุ่น ไม่ใช่คนญี่ปุ่นใช้แบบที่ที่ญี่ปุ่นที่แนะนำอะไรเงี้ย ก็เห็นตัวนี้ขึ้นมาตัวหนึ่งก็เลยโอเคเอาตัวนี้มานะคะ คืออยากได้เป็นแบบที่มันเป็นชีตเพราะว่าไม่ชอบแบบถ้าถ้ามาต่างประเทศอะคืออยากได้เป็นชีตอย่างเดียวเลย จะได้ไม่ต้องมาคอยกดคอยปั๊ม แล้วก็ได้อะไรมาอีกอ๋อได้ตัวนี้มา อันเนี้ยคือมันเป็นมัตสึคิโอะที่ห้างห้างห้างนั้นนะอันนี้ก็เปิด Lemon Egg เหมือนกัน เปิดแบบไวๆอ่ะก็คือ Lemon Egg ก็คือมีคนรีวิวตัวนี้ว่าสิบเต็มเก้าเต็มสิบใช่ปะว่าหาย มันก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็ค่อนข้างแพงนะ ประมาณเกือบสามร้อยได้แบบอย่างนี้เจ็ดแผ่น แปะให้พี่เปาไปแผ่นหนึ่งเนี่ย แล้วก็ของตัวเองสองแผ่น คือถามว่าเห็นผลไหม เพราะว่ากลับมาถึงปุ๊บก็คือมาแปะนอนเลย อันเนี้ยแปะฝั่งหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ข้างหลังตรงแบบช่วงแบบก้นกบอีกจุดหนึ่ง แต่ฝั่งเนี้ยไม่ได้แปะ เพราะว่าอยากลองดูว่ามันแบบต่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ก็ต่างไหม ไม่รู้สึก คือเขาตอนที่เขารีวิวอะเขาบอกว่าแปะปุ๊บมันก็จะเย็นเลยใช่ไหม แต่นี้มอะไม่รู้สึกอะไรเลย แบบไม่มีความเย็นไม่มีความร้อนสรุปมันคือแผ่นแปะแบบเย็นหรือแบบร้อน หรือยังไง หรือใช้ผิดหรือเปล่า หรืออะไร เพราะว่านี่นิ้มแปะผ่านนิ้มแปะตรงๆกับเนื้อผิวหนังเลยนะ นิ้มไม่ได้แปะแบบบนผ้าหรืออะไรนะ ปกติถ้าแบบที่เคยใช้ที่ไทยอ่ะมันจะต้องแปะบนผ้าใช่ไหมเพราะมันจะร้อนแบบร้อน เออ แต่นิ้มก็ลองแบบอ่านแล้วนะไอ้คำใช้วิธีใช้ของมันอะก็ก็ไม่มีอะไรต้องแบบพิเศษ แต่ถามว่าแบบอ่ะถ้าเทียบฝั่งนี้ไม่ได้แปะกับฝั่งนี้แปะใช่ก็เมื่อยพอกันไม่พอกันไม่รู้เลย แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเพราะว่าอุบอิบได้ไหมวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้อาบน้ำเลยแต่แปรงฟันแล้วบนเครื่องบิน เพราะมันคือทำเวลามันคือแบบวันนี้ก็ไม่ได้ครบนะ ที่แบบไอ้นี่มาทุกคน เอาอยู่แล้วที่แบบ plan มา จริง ๆ ต้องไปเดินสวนไปแบบเที่ยววงเที่ยววัด แต่ plan วันนี้ไม่ครบนะ ก็คือเดี๋ยวจะไปอาบน้ำใช่ไหมแล้วก็ไอ้แผ่นแผ่นนี้ก็ จริงๆมันควรจะแปะแบบตอนนอนทีเดียวมันจะได้แบบสบายตัว แต่ว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเราก็ต้องแกะไอ้ที่แปะออกใช่ปะแล้วก็เดี๋ยวแปะใหม่ไปเลยไม่เป็นไร เอาแบบ เอาสุดอะเพราะว่าแต่ละวันคือเขาเรียกว่าอะไรอะพฤติกรรมอะ เออที่ plan ไว้อะมันอัดแน่นมากๆเราก็อยากเก็บให้มันครบจริงๆนะแล้วก็อันนี้ คือน้องที่ทำงานอะไปญี่ปุ่นมาแล้วก็ซื้อกลับมาจากญี่ปุ่น เราก็หิ้วมาจากไทยใช่ไหมที่น้องซื้อฝากมา เอามาใช้ที่ญี่ปุ่นอีก เดี๋ยวอันนี้ไปใช้ด้วยก็คือแบบแปะเท้า คือใช้จะใช้ให้หมด รู้สึกว่า น่าจะตุนแบบตุนจริงๆอะเดี๋ยวจะไปหาเพิ่มว่าแบบไอ้พวกแปะหลังแปะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแปะไปเลยพวกเนี้ย เออ แต่ว่ามันก็หมดแล้วนี่หว่า เพราะว่ามันมีเจ็ดไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวอาจจะแปะแค่ อาจจะแปะแค่แผ่นเดียวตอนนอน เออ จะได้แบบพรุ่งนี้ได้อีกแผ่นหนึ่งอะไรอันนี้จะมีสี่ชิ้นใช่ไหม เออไปก็แผ่นวันนี้ก็หมดแล้วทุกคน อันนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่จะจำได้ว่าถูกมากนะ เดี๋ยวใช้พรุ่งนี้แล้วมารีวิวว่าใช้ดีไหม จบละทุกคน ก็จบ day หนึ่งไปเท่านี้นะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่ามันเหนื่อยจริง ๆ มันไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบ มันคือ feel เหมือนแบบ คือตอนไปอังกฤษที่คลิปมันน้อยอะเพราะว่ากลัวแบบโดนฉุด เขาบอกว่ามันคือแบบมันมีกระชากโทรศัพท์จากมืออะเป็นเรื่องปกติเลยจากมือนักท่องเที่ยวหรือจากมือใครก็แล้วแต่ที่แบบถือโทรศัพท์ไว้ด้านนอกอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยกล้าเพราะเราใช้โทรศัพท์ถ่ายเป็น vlog เนาะ แต่ในญี่ปุ่นอะ มันพอๆกัน เออในในอังกฤษอะที่ไม่ถ่ายก็คือเหตุผลนั้นเป็นหลักๆใช่ไหมเหตุผลที่สองคือมันหนาวไม่อยากเอามือออกมาแบบออกข้างนอกเลย แล้วก็มันไปทั้งวัน เราไม่ได้เตรียม power bank เพราะว่าเออไม่ได้เตรียมอะแบตมันก็จะหมดด้วยเพราะเราต้องใช้โทรศัพท์แบบโทรศัพท์ของจริงอะโทรศัพท์ใช้เยอะมากถ้าไม่ถ่าย vlog ก็เลยเก็บฟุตมาได้ไม่หมดทำได้เพียงแค่มานั่งเล่าให้ทุกคนฟัง recap ทั้งวัน แต่อย่างน้อยก็น่าจะมีรูปมาแปะๆให้เนาะเจอกัน day two พรุ่งนี้นะฮะบ๊ายบาย